ครับ สวัสดีแม่นานะครับ สวัสดี พ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับ ที่เข้ามา รับชมในช่องของโจอีสานมานะครับผม เมื่อนี้ก็สิถ้าหา รอจับอึ่งข้างบ้านเนาะครับ <laughs> หลังจากฝนตกมาเนาะครับเนาะ จักเสียงเขียดจักเสียงอึ่งเนาะครับนานาครับ ไป มาเบิ่งน้ำกันครับผม ว่าสิได้ จักโต นี่นี่นี่ครับอึ่งครับ หมุดก่อนซะเนาะ นั่นนี่ครับผม โต ฮะ ได้แล้วครับผม ตัวนึงครับ มุดแล้วมุดแล้ว ไว้ขนาดครับนานาครับมุดเลยครับ แต่ประท่านเนี่ย ป้าพักเกษตรเนาะ เห็นแสงไฟแล้วมันเศร้าห้องเลยครับผม ฝนบ่ตกเนาะ แต่ ฝนตกแต่ตอนในกลางวันเนาะครับ ส่วนมากก็คือ มีแต่อึ่งอย่างนะครับนั่นนะครับ ครับ มุดแหละครับนั่นนะครับ โอ้มุดไว้ขนาดเลยวะ โอ้หกโพดเนาะ มุดแล้วก็บ่พอแล้วบาดนี้ โอ้ได้อยู่ครับผม นี่ครับผม นี่ครับ นึกว่าบ่ได้บ่ ไป ครับผม มุดอีกแล้วครับผม มุดอีกแล้วมุดอีกแล้ว มุดแล้วก็หาตัวยากเนาะครับ อืม จักหมดไปใช้บูบานเนี่ย บ่พอครับ อึ้งอย่าง อึ้งอย่างครับอึ๊บนั่นได้สองครับผม เขียดกับห้องเซลซะเลย กบครับท่านน่ะ นี่ล่ะ นี่ครับผมโอ้ตัวบักไงนะครับ ปึ๊บนั่น <laughs> นี่ครับผมกบเหรอ ฝนตกเนาะกบออกครับผม หลังจากจับอึ่งแล้วเนาะหาจับกบ กำลังไข่ แล้วตัวผู้ไปได้วะ ไปเดี๋ยวไปลุ้นน้ำกันต่อครับผม ตัวใหญ่อยู่ครับผมนี่ครับ เฮ้ยนี่ครับผมกำลังสีไข่เลยครับผม ก็โตนี่ครับใส่งามๆครับผม หลังจากฝนตกแล้วเนาะกบออกครับ ไฟผมกับสีเบิดเนาะแต่ว่าพอท่านได้เปลี่ยนแบตครับโอ้ไข่แตกเลยครับนั่นนะครับ ไข่เต็มมือผมเลย อึ๊บนี่ครับผม ไข่เต็มมืออันนี้ผมก็สิรีดออกเนาะ เอาไว้ในน้ำครับ เนื้อล่างไข่ออกก่อน ฝนตกมากมือนี้ก็ กบออกครับ ได้กะเป็นตัวที่สี่แล้วครับผม ก็ได้ปลาดุกบืนมาแต่ใส่บุตัวหนึ่งครับ มันๆครับผม ไฟกับสีเบิดพ่อไฟ ครับผมได้กบสี่ตัวแล้วครับหน้าๆครับ กบใหญ่ครับนานาครับ ตัวใหญ่ครับผมแหนบแล้วนี่ นี่ครับ อู้กบใหญ่ครับกูนะ สุดยอดเลยครับนานาครับ ไข่ออกอีกอ่ะ ขออนุญาตเก็บเนาะครับเนาะ นี่ครับผมเหลืองอุ้ยหุยเลยครับ ครับ ตัวยังงามเลยครับนั่นนะครับ อึ้งอย่าง อึ้งอย่างครับปึ๊บนั่นได้สองครับผม เขียดกับห้องแก้วสะเลย